สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงจังหวัดเพชรบุรี มีทั้งหมด แปด อำเภอนะครับ จังหวัดเพชรบุรี มีอำเภออะไรบ้าง และมีตำบลอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง อำเภอเมืองเพชรบุรี มี ยี่สิบสี่ ตำบลได้แก่ ตำบลท่าราบ คลองกระแชง บางจาน นาพันสาม ธงชัย บ้านกุ่ม หนองโสน ไร่ส้ม เวียงคอย บางจาก บ้านหม้อ ต้นมะม่วง ช่องสะแก นาวุ้ง สำมะโรง โพพระ หาดเจ้าสำราญ หัวสะพาน ต้นมะพร้าว วังตะโก โพไร่หวาน ดอนยาง หนองขนาน และหนองพลับ สอง อำเภอเขาย้อย มี สิบ ตำบลได้แก่ ตำบลเขาย้อย สระพัง บางเค็ม ทับคาง หนองปลาไหล หนองปรง หนองชุมพล ห้วยโลง ห้วยท่าช้าง และหนองชุมพลเหนือ สาม อำเภอหนองหญ้าปล้อง มี สี่ ตำบลได้แก่ ตำบลหนองหญ้าปล้อง ยางน้ำกลัดเหนือ ยางน้ำกลัดใต้ และท่าตะคร้อ สี่ อำเภอชะอำ มี เก้า ตำบลได้แก่ ตำบลชะอำ บางเก่า นายาง เขาใหญ่ หนองศาลา ห้วยทรายเหนือ ไร่ใหม่พัฒนา สามพระยา และดอนขุนห้วย ห้า อำเภอท่ายาง มี สิบสอง ตำบลได้แก่ ตำบลท่ายาง ท่าคอย ยางหย่อง หนองจอก มาบปลาเค้า ท่าไม้รวก วังไคร้ กลัดหลวง ปึกเตียน เขากระปุก ท่าแรง และบ้านในดง หก อำเภอบ้านลาด มี สิบแปด ตำบลได้แก่ ตำบลบ้านลาด บ้านหาด บ้านทาน ตำหลุ สมอพลือ ไร่มะขาม ท่าเสน หนองกระเจ็ด หนองกระปุ ลาดโพ สะพานไกล ไร่โคก ลงเข้ ไร่สะท้อน ห้วยข้อง ท่าช้าง ถ้ำลง และห้วยลึก เจ็ด อำเภอบ้านแหลม มี สิบ ตำบลได้แก่ ตำบลบ้านแหลม บางขุนไทร ปากทะเล บางแก้ว แหลมผักเบี้ย บางตะบูน บางตะบูนออก บางครก ท่าแล้ง และท่าแล้งออก แปด อำเภอแก่งกระจาน มี หก ตำบลได้แก่ ตำบลแก่งกระจาน สองพี่น้อง วังจันทร์ ป่าเด็ง พุสวรรค์ และห้วยแม่เพลียง ท่านผู้ชม อยู่อำเภอไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สวัสดีครับ